มันสำปะหลังแห้งตายอากาศร้อนจัดผิดปกติเฝ้าระวังเอลนิโญปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภัยเสี่ยงเจอภัยแล้งร้อนผิดปกติ โดยทั้งในช่วงครึ่งแรกของฤดูฝนตั้งแต่เริ่มต้นเดือนกรกฎาคมและช่วงเดือนหลังฤดูฝนเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนตุลาคมปริมาณฝนรวมส่วนใหญ่จะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณร้อยละห้า แต่จะมีทิ้งช่วงในช่วงเดือนมิถุนายนกลางเดือนกรกฎาคมส่งผลให้ปริมาณและการกระจายของฝนมีน้อยทำให้พื้นที่แล้งซ้ำซากบริเวณนอกเขตชลประทานอาจจะเกิดการขาดแคลนน้ำ ใช้สำหรับทำการเกษตรได้ในหลายพื้นที่ในช่วงครึ่งหลังของฤดูฝนนั้นจะเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดและมีโอกาสที่จะเกิดพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งได้โดยในบางช่วงนั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันหลายวันโดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนส่วนพายุหมุนเขตร้อนที่จะเคลื่อนผ่านประเทศไทยนั้นจะมีลักษณะเป็นพายุลมแรงมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่